คนเราไม่ปรินิพพานในทิฏฐธรรม เพราะไม่สามารถตัดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท ท้าวสักกะได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ไม่ปรินิพพานในทิฏฐธรรม และอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ปรินิพพานในทิฏฐธรรม คือทันเวลา ทันควัน ไม่ต้องรอเวลาข้างหน้า พระเจ้าข้า ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย รูปทั้งหลายที่จะพึงรู้ได้ด้วยจักษุมีอยู่ เป็นรูปที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าหากว่าภิกษุนั้นย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ ซึ่งรูปนั้นแล้วไซร้ เมื่อภิกษุนั้น เพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่กับรูปนั้น วิญญาณนั้น อันตัณหาในอารมณ์คือรูปอาศัยแล้ว ย่อมมีแก่เธอนั้น วิญญาณนั้นคืออุปาทาน ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย ภิกษุผู้มีอุปาทาน ย่อมไม่ปรินิพพาน ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย เสียงทั้งหลายที่จะพึงรู้ได้ด้วยโสตะ มีอยู่ เป็นเสียงที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าหากว่าภิกษุนั้นย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ซึ่งเสียงนั้นแล้วไซร้ เมื่อภิกษุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่กับเสียงนั้น วิญญาณนั้นอันตัณหาในอารมณ์ คือเสียงอาศัยแล้ว ย่อมมีแก่เธอนั้น วิญญาณนั้นคืออุปาทาน ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย ภิกษุผู้มีอุปาทาน ย่อมไม่ปรินิพพาน ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย กลิ่นทั้งหลายที่จะพึงรู้ได้ด้วยฆานะมีอยู่ เป็นกลิ่นที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าหากว่าภิกษุนั้นย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ ซึ่งกลิ่นนั้นแล้วไซร้ เมื่อภิกษุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่กับกลิ่นนั้น วิญญาณนั้นอันตัณหาในอารมณ์คือกลิ่นอาศัยแล้วย่อมมีแก่เธอนั้น วิญญาณนั้นคืออุปาทาน ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย ภิกษุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพพาน ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย รสทั้งหลายที่จะพึงรู้ได้ด้วยชิวหามีอยู่ เป็นรสที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าหากว่าภิกษุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ ซึ่งรสนั้นแล้วไซร้ เมื่อภิกษุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่กับรสนั้น วิญญาณนั้นอันตัณหาในอารมณ์คือรสอาศัยแล้ว ย่อมมีแก่เธอนั้น วิญญาณนั้นคืออุปาทาน ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย ภิกษุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพพาน ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย สัมผัสทางผิวหนังทั้งหลายที่จะพึงรู้ได้ด้วยกายมีอยู่ เป็นสัมผัสทางผิวหนังที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าหากว่าภิกษุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ ซึ่งสัมผัสทางผิวหนังนั้นแล้วไซร้ เมื่อภิกษุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ กะสัมผัสทางผิวหนังนั้น วิญญาณนั้นอันตัณหาในอารมณ์ คือสัมผัสทางผิวหนังอาศัยแล้ว ย่อมมีแก่เธอนั้น วิญญาณนั้นคืออุปาทาน ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย ภิกษุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพพาน ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย ธรรมารมณ์ทั้งหลายที่จะพึงรู้สึกด้วยมโนมีอยู่ เป็นธรรมารมณ์ที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าหากว่าภิกษุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ซึ่งธรรมารมณ์นั้นแล้วไซร้ เมื่อภิกษุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ กระธรรมารมณ์นั้น วิญญาณนั้นอันตัณหาในอารมณ์ คือธรรมารมณ์อาศัยแล้ว ย่อมมีแก่เธอนั้น วิญญาณนั้นคืออุปาทาน ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย ภิกษุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพพาน ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย นี้แลเป็นเหตุ นี้เป็นปัจจัยที่ทำให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ไม่ปรินิพพานในทิฏฐธรรม หมายเหตุจากผู้รวบรวม วิญญาณในที่นี้หมายถึงมโนวิญญาณที่รู้สึกต่อความเพลินและความมัวเมาในรูปนั้นไม่ใช่จักขุวิญญาณที่เห็นรูปด้วยตาตามธรรมดา ฝ่ายปฏิปักขใน ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย รูปทั้งหลายที่จะพึงรู้ได้ด้วยจักษุมีอยู่ เป็นรูปที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าหากว่าภิกษุนั้นย่อมไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ซึ่งรูปนั้นแล้วไซ เมื่อภิกษุนั้นไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ กับรูปนั้น วิญญาณนั้นอันตัณหาในอารมณ์คือรูป อาศัยแล้วย่อมไม่มีแก่เธอนั้น วิญญาณที่จะเป็นอุปาทานย่อมไม่มี ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย ภิกษุผู้ไม่มีอุปาทานย่อมปรินิพพาน ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย เสียงทั้งหลายที่จะพึงรู้ได้ด้วยโสตะมีอยู่ เป็นเสียงที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าหากว่าภิกษุย่อมไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ซึ่งเสียงนั้นแล้วไซ เมื่อภิกษุนั้น ไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่กับเสียงนั้น วิญญาณนั้นอันตัณหาในอารมณ์คือเสียงอาศัยแล้ว ย่อมไม่มีแก่เธอนั้น วิญญาณที่จะเป็นอุปาทานย่อมไม่มี ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย ภิกษุผู้ไม่มีอุปาทานย่อมปรินิพพาน ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย กลิ่นทั้งหลายที่จะพึงรู้สึกได้ด้วยฆานะมีอยู่ เป็นกลิ่นที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าหากว่าภิกษุย่อมไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ ซึ่งกลิ่นนั้นแล้วไซ เมื่อภิกษุนั้นไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่กับกลิ่นนั้น วิญญาณนั้นอันตัณหาในอารมณ์คือกลิ่นอาศัยแล้วย่อมไม่มีแก่เธอนั้น วิญญาณที่จะเป็นอุปาทานย่อมไม่มี ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย ภิกษุผู้ไม่มีอุปาทานย่อมปรินิพพาน ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย รสที่จะพึงรู้สึกได้ด้วยชิวหา มีอยู่ เป็นรสที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าหากว่าภิกษุย่อมไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ ซึ่งรสนั้นแล้วไซ เมื่อภิกษุนั้นไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่กับรสนั้น วิญญาณนั้นอันตัณหาในอารมณ์คือรสอาศัยแล้วย่อมไม่มีแก่เธอนั้น วิญญาณที่จะเป็นอุปาทานย่อมไม่มี ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย ภิกษุผู้ไม่มีอุปาทานย่อมปรินิพพาน ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย สัมผัสทางผิวหนังที่จะพึงรู้สึกได้ด้วยกายมีอยู่ เป็นสัมผัสทางผิวหนังที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าหากว่าภิกษุนั้นไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ ซึ่งสัมผัสทางผิวหนังนั้นแล้วไซ เมื่อภิกษุนั้นไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่กะสัมผัสทางผิวหนังนั้น วิญญาณนั้นอันตัณหาในอารมณ์ คือสัมผัสทางผิวหนังอาศัยแล้ว ย่อมไม่มีแก่เธอนั้น วิญญาณที่จะเป็นอุปาทานย่อมไม่มี ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย ภิกษุผู้ไม่มีอุปาทานย่อมปรินิพพาน ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย ธรรมารมณ์ทั้งหลายที่จะพึงรู้สึกได้ด้วยมโนมีอยู่ เป็นธรรมารมณ์ที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าหากว่าภิกษุนั้นย่อมไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ ซึ่งธรรมารมณ์นั้นแล้วไซ เมื่อภิกษุนั้นไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ กระธรรมารมณ์นั้น วิญญาณนั้นอันตัณหาในอารมณ์ คือธรรมารมณ์อาศัยแล้ว ย่อมไม่มีแก่เธอนั้น วิญญาณที่จะเป็นอุปาทานย่อมไม่มี ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย ภิกษุผู้ไม่มีอุปาทานย่อมปรินิพพาน ดูก่อนท่านผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย นี้แลเป็นเหตุ นี้เป็นปัจจัยที่ทำให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ ปรินิพพานในทิฏฐธรรม ดังนี้แล หมายเหตุจากผู้รวบรวม เป็นที่น่าสังเกตว่าการทูลถามถึงการปรินิพพานในปัจจุบันเช่นนี้ เป็นเรื่องที่ทูลถามโดยคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนทั้งนั้น ทั้งที่เป็นเทวดาและมนุษย์ ยังไม่พบที่ทูลถามโดยภิกษุเลย ชรอยว่าเรื่องนี้จะเป็นที่แจ่มแจ้งแก่ภิกษุทั้งหลายแล้ว หรืออย่างไรกันแน่ เป็นเรื่องที่ควรจะช่วยกันนำไปวินิจฉัยดู อันหนึ่ง สิ่งที่เรียกว่าปรินิพพานนั้น คือการสิ้นสุดแห่งกระแสของปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง